เรื่องแผงประตู Yaris ATIV เนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ยังไง เอาง่ายๆนะครับ ก็มีวิศวกรไดฮัตสุคนนึงแหละกลัวผลทดสอบจะไม่ผ่าน ก็เลยไปกรีดแผงประตูตัว prototype เข้า ให้มันชนให้ crash test ด้านข้างนั้นมันผ่าน แต่ถามว่าผลทดสอบการชนออกมามันผ่านไหม มันผ่าน รถที่ขายจริงออกมาถามว่า crash test แล้วปลอดภัยไหม ลุงโตโยดะแกก็ยืนยันว่าปลอดภัย แต่ถามว่าเดี๋ยวจะชดเชยอะไรให้ลูกค้าไหม ลุงโตโยดะก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปคุยให้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง จะช่วยเหลือลูกค้ายังไงได้บ้าง สำหรับคนที่จอง Yaris ATIV ไปตอนนี้เนี่ย จะรอรับรถได้อีกทีเมื่อไหร่คำตอบก็คือจริง ๆ แล้วตอนนี้ขั้นตอนเหลือแค่รอให้หน่วยงานภาครัฐบาลของไทยเนี่ย ยืนยันผลการทดสอบ รถก็พร้อมกลับมาขายได้ทันที ก็น่าจะอีกสักประมาณไม่นานเกินรอฮะมีบวกลบเผื่อในช่วงประมาณเดือน 2 เดือนนี้ไม่เกินนี้ โดยประมาณคร่าวๆ แต่ว่าตอนนี้โตโยต้าก็ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือประมาณบวกลบ 1-2 เดือนนี้ทุกอย่างจะชัดเจนละ
ครับสำหรับการจะกลับมาจำหน่ายอีกเมื่อไหร่นั้น ตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการหารือกับทางการอยู่นะครับ ซึ่งเราได้มีการส่งมอบข้อมูลรวมไปถึงผลการทดสอบยืนยัน และก็พร้อมที่จะอธิบายเพื่อให้เกิดการเข้าใจและมีการอนุมัติอย่างรวดเร็วนำไปสู่การ จำหน่ายอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
以上でございます。
ขอบคุณครับ
ถึงวันนี้แล้ว Yaris ATIV ปลอดภัยจริงไหม เราไม่ได้ยืนยันเอง แต่ว่าลุงอากิโอะโตโยดะตอบบนเวทียืนยันว่าปลอดภัยและยังใช้งานได้ต่อไปตามปกติ
ตอนนี้เนี่ยเท่าที่มีกระแสเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียเนี่ยลูกค้าของ Toyota ที่รับรถไปแล้วเนี่ยค่อนข้างโกรธเกรี้ยวมาก แล้วก็อยากจะเห็น Toyota ทำอะไรออกมาอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ เราอยากจะขอคำยืนยันจริงๆสักครั้งหนึ่งว่า สำหรับลูกค้าที่ กำลังรับรถอยู่กำลังใช้รถอยู่แล้วเกิดความกังวลใจเนี่ยอยากจะขอให้อากิโอซังเนี่ยช่วยพูดให้ความมั่นใจกับลูกค้า 30,000 กว่ารายที่ออกรถไปแล้วสักครั้งหนึ่งว่ารถยนต์ของพวกเขายังใช้งานได้อยู่อย่างปกติและไม่มีปัญหาจริงๆ
はい、今回の不正問題によりまして、納車が遅れております。そして、この車いいなと思って買っていただいた方々にですね、不安を与えてしまいましたけれども、この車は大丈夫です。そして少々お待ちいただければと思います。
ครับสำหรับปัญหาเรื่องของความไม่เหมาะสมในการเตรียมการทดสอบที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดความล่าช้าในการส่งมอบรถยนต์ และอาจจะทำให้ลูกค้าบางคนนะครับ ที่ได้รับรถไปแล้วเกิดความกังวลใจ แต่ผมอยากจะขอเรียนให้ทราบว่ารถยนต์คันนี้ไม่มีปัญหาครับ สามารถใช้ได้อย่างอุ่นใจครับ
で、今もですね、生産は続けておりますが、私自身、車は生鮮食品と同じだというふうに思っております。
ครับแม้กระทั่งปัจจุบันเราก็ยังผลิตรถยนต์อยู่ที่โรงงานนะครับแล้วก็ผมก็คิดอยู่เสมอว่ารถยนต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนอาหารสดครับ
ですから、ヤードで保管している間であっても、皆様のお手元に届くときには、生産ラインをラインオフした後のフレッシュさをもう一度取り戻してからお届けすること、従業員と共にお約束させていただきたいというふうに思いますので、しばらくお待ちいただきたいと思います。
ครับแน่นอนตอนนี้รถอาจจะจอดอยู่ที่ลานจอดก็จริงอยู่นะครับแต่กับผมก็จะให้คำมั่นสัญญาร่วมกับพนักงานของบริษัทโตโยต้าว่าเราจะพยายามทำให้รถนี้มีความสดอยู่ตลอดเวลาในระหว่างที่รถยนต์นี้จอดและก็จะส่งมอบความสดนั้นให้กับลูกค้าของเราได้ครับ
そして、愛情をいっぱいかけて、みんなで協力をした作った車でございます。ぜひともお手元に届いた後にはですね、末永く可愛がっていただきたいというふうなこともお願いをして、もう少しお待ちいただきたいというふうに思います。
ครับก็อยากจะขอให้ทางท่านลูกค้าทั่วประเทศนะครับรออยู่สักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่ารถเรารถยนต์คันนี้เนี่ยเรามีทั้งความรักและความใส่ใจอยู่ให้กับรถยนต์รุ่นนี้นะครับและเราจะมอบความรักและความใส่ใจผ่านทางรถรุ่นนี้ให้กับลูกค้าที่อยู่ทั่วประเทศครับ